กันแล้ว
โออาริดังก่อนยังเคยชื่นบานทุกทุกวันรื่นเริงสมใจ ถึงยามราตรีเราเรานารีทั่วไปร่าเริงใจ ร้องรำตามเสียงเพลง เรามาสนุกทุกใด ไม่มี ถึงใครยำยีไม่คิดกลัวเกรง จะขอยืนสู้อยู่ไม่นี้ จะขอยอมปรีเลือดระเลงให้ลือระเบงว่าหญิงก็สู้ แต่มาไม่นานก็มีทหารไทยมิตรบางไกล ต่างแดนแคว้นฉันอยู่ เขามาเพื่อชาติปราบอริราชศัตรูหวังเชิดชูเสรีที่รักยิ่ง ดวงใจประเสริฐสมควรชม สำนึกนิยมน้ำใจรักจริง ทั้งรูปก็หล่อจิตใจฉันเรามีรักกันสำคัญยิ่งเสียใจเสียจริงเขาทิ้งฉันไป
รูปก็หล่อ เขาทิ้งฉันไป ตอนเราเนี่ยติดคีย์นิดเดียวครึ่งคีย์
ไม่เกลียดไม่โกรธไม่โทษต่อคน ดีหวังไม่ตีต่อกันนานยิ่งใหญ่ ถึงยามราตรีหากกอดนารีไทยหวังน้ำใจ คะนึงนึกถึงมัน ยามฟ้าควรคำฉันครวญคราง รักเธอไม่สางรักดังหัวใจ ถึงแม้จะห่างดังดินฟ้าวิญญาณฉันมาอยู่เคียงไกลขอทหารไทยจำอาริดัง ขอทหารไทยจำอาริดัง ขอทหารไทยจำอาริดัง ขอทหารไทยจำอาริดัง